นายกรัฐมนตรีโพสต์ข้อความผ่านแอปพลิเคชัน X ถึงความคืบหน้าของนโยบายการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาท ผ่านดิจิทัลวอลเล็ต ย้ำว่าเงินต้องถึงมือประชาชนภายในไตรมาสที่ สี่ นี้ครับ นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีได้โพสต์ข้อความผ่าน X ระบุว่ารัฐบาลฝ่าฟันอุปสรรค และตั้งใจดำเนินนโยบายการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาท ผ่านดิจิทัลวอลเล็ต เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตและพัฒนาเศรษฐกิจในภาพรวมของประเทศ โดยจะใส่เงิน ห้าแสนล้านบาทในระบบเศรษฐกิจลงไปถึงฐานราก ครอบคลุมประชาชน ห้าสิบ ล้านคน เศรษฐกิจในภาพรวมจะโตขึ้นอีก เพราะเงินจะกระจายไปยังทุกพื้นที่เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ เกิดการจับจ่ายใช้สอยยกระดับคุณภาพชีวิต และสร้างโอกาสในการประกอบอาชีพของประชาชนทุกกลุ่ม รวมถึงกลุ่มเปราะบาง และจะส่งผลให้ภาคธุรกิจนั้นขยายการลงทุน ขยายกิจการผลิตสินค้าที่มากขึ้น จ้างงานสร้างอาชีพเพิ่มขึ้น และเกิดการหมุนเวียนของกิจกรรมทางเศรษฐกิจ โดยสรุปคือทั้งประชาชน ชุมชน และผู้ประกอบการจะกลับมามีความเข้มแข็งทางด้านเศรษฐกิจครับ ส่วนรัฐบาลก็จะได้รับผลตอบแทนคืนมาในรูปแบบของภาษี และการใช้ดิจิทัลวอลเล็ตจะทำให้เกิดการจับจ่ายใช้สอย เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของโครงการ เพราะจะสามารถติดตามการใช้เงินได้จากระบบ ซึ่งที่สำคัญคือจุดเริ่มการวางรากฐานเศรษฐกิจดิจิทัลให้กับประเทศด้วย และการดำเนินการต้องเป็นไปตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ กฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้องอยู่แล้ว โดยการเปิดรับฟังความคิดเห็นรอบด้าน ตนให้ความสำคัญกับการดำเนินการด้วยความโปร่งใสตรวจสอบได้ ซื่อสัตย์สุจริต รอบคอบและระมัดระวัง เพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนเป็นที่ตั้ง ทั้งนี้การรักษาวินัยทางการเงินการคลังของรัฐ ก็เป็นเรื่องที่สำคัญที่รัฐบาลไม่มองข้ามอย่างแน่นอนครับ